ค่ะ
ทุบไข่เลย
ทุบไข่
ทุบก็ต้องทุบแบบนี้นะอาจารย์
อ่ะ โอ๊ย
เอา
แน่ใจเหรอว่าเนี่ยมันใช้ได้มันเป็นเมนูนี้จริงๆเหรอ
ก
หมอปลาอย่าหลอกฉันนะ
ินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่าย
กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายตกลง
เอามองหน้าผมทำไมอ่ะ
แล้วเขาก็ทำคอนเทนต์ด้วย
ไม่อาจารย์ว่าใครเนี่ย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราหัวม้าลาย สนับสนุนโดยฟรุตตามิน่าของขวัญสำหรับคนที่คุณรัก
เจ้าพระคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถ้ามีทั้งบนสวรรค์ทั้งบนดินทั้งในนรกช่วยปกปักรักษาทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านฉันด้วยนะเดี๋ยวแขกรับเชิญมาจะมาทุบไปสมดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายฉันกลัวกลัว ได้ข่าวว่าชอบทุบนะศาลพระภูมิก็ไปไล่ทุบของชาวบ้านเขา ฉันเชิญเขามาทำไมก็ไม่รู้น่ากลัวน่ากลัวหมอปลา มือปราบสัมภเวสี
เบื่อมากเลย คิดว่า เขาเป็นอาจารย์เขาน่าจะสอนลูกศิษย์หรือว่า ลูกมือเขาไม่เป็นกันสักคนเลยตายอะไรหั่นได้ไปเนี่ย ไม่เป็นอาจารย์สอนอาหารได้ไงงงมากเลยอุ้ยหั่นแหลกเขานึกว่าเขาซอยไหม
มาวุ่นวายทำอะไรในครัวฉันเฮ้ย นี่มันไม่ใช่เมนูที่ฉันเตรียมไว้นี่ หมอปลา
จาน พอดี
ไม่ฉันทีมงานคะไม่ใช่เมนูนี้นะคะ อะไรอะหอย
อ้าวอาจารย์มีหอยหรือเปล่า
อย่าพูดคำไม่สุภาพนะคะออกทีวี
จานก็หอยดองเนี่ย
อ๋อหอยดองฉันไม่มีเพราะฉันไม่กิน
จานที่ว่าผมอยากจะมาทำในวันนี้
ค่ะ
ผมฝันไม่ดีก่อนมารายการนี้
อ๋อเป็นอาหารแก้ฝันโอ้ตายแล้ววันนี้คุณผู้ชมคะหมอปลามือปราบสัมภเวสีมาเยือนรายการยิ่งสุขสโมสรจะมาทำเมนูทำอะไรนะแก้ฝันเหรอ
ใช่ หลนหอยดอง
หลนหอยดองเธอฝันว่าอะไร
ในความฝันของผมอาจารย์พะงาบพะงาบผมก็เลยคิดว่าครั้งหนึ่งเคยทำให้อาจารย์กินก่อนที่อาจารย์ฉันพะงาบพะงาบไง
ตกลงมันเป็นฝันหรือว่ามันเป็นแช่งก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมนะเรียนก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะคนเพ้อเจ้อจะฝันบ้าฝันบอก็ปล่อยเขาฝันไปนะไหนเธอลองทำให้ฉันดูสิในใส่อะไรบ้างไหนเล่าสิ
เนี่ยอาจารย์เมนูหอยดองเนี่ย มันต้องเป็นหอยตัวเมียด้วยนะ
แล้วเขาดูยังไงหอยตัวเมีย
มันเป็นเทคนิคมันบอกไม่ได้อาจารย์
อ๋อเหรอแล้วเวลาเลือกซื้อก็ต้องไปเลือกทีละตัวว่าตัวไหนตัวเมียเหรอ
ใช่ต้องเลือกทีละตัวอาจารย์ต้องคัดสรรอย่างดีเลยอาจารย์
โอ้ยลำบาก โอ้ยหอยตัวเมียแล้วไปซื้อที่ไหนละหอยดองตัวเมียล้วนอะ
คือมันแล้วแต่เรามีตลาดแล้วก็หอมแดงหอมนี่ต้องมาจากศรีสะเกษด้วยนะอาจารย์
ทำไมอะ
เพราะถ้าไม่ใช่ศรีสะเกษเนี่ยก็ไม่อร่อยอีก
อ๋อต้องหอมแดงจากศรีสะเกษแล้วตะไคร้
ตะไคร้เนี่ยคนต้องปลูกคนปลูกต้องเป็นคนเกิดวันเสาร์
นี่เกิดวันเสาร์เหรอปลูกมา
ใช่ใช่ใช่
พริกขี้หนู
ต้องเผ็ดทุกเม็ดไม่เชื่ออาจารย์ลองชิมดิ
โอ้เผ็ด
อาจารย์ลองชิมก่อน
ไม่มันมีพริกเม็ดไหนไม่เผ็ดนะ <laughs> มันก็ต้องเผ็ดทุกเม็ดนะ
อันนี้คือใบมะกรูดอาจารย์ ใบมะกรูดนี่ต้องเอามาจากเพชรด้วยนะถ้าไปใบมะกรูดจังหวัดอื่นไม่อร่อยเหมือนเพชรบุรี Okay.
ทำไมต้องเพชรบุรีล่ะ
เพชรบุรีของกินของอร่อยเยอะอันนี้ต้องโฆษณาจังหวัดตัวเองหน่อยอาจารย์มันเรื่องจริงส่วนอันเนี้ยกะทิ
อ๋อ
เขาว่ามะพร้าวทับสแกแต่ผมไม่ใช่ทับสแกอาจารย์
อ้าว
ผมทับอยู่ที่บ้านเลย
ปลูกเองป่
ใช
ลูกเองคุณผู้ชมเจ้าขาที่ตกใจมะพร้าวปลูกเองแล้วไข่ล่ะ
ไข่นี่คือ ต้องเป็นไก่ที่หันก้นไปทางทิศตะวันออกนะตอนไข่อ่ะ
อู้
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ คุณก่อนจะหยิบเนี่ยต้องคอยดูนะเฮ้ยหันก้นไปทางทิศตะวันออกหรือเปล่าถ้ามาทิศตะวันตกใช้ไม่ได้อีกไม่อร่อยไม่อร่อยอาจารย์
โอ้ อ๋อต้องเพื่อความอร่อยไม่ใช่เพื่อความขลังความเชื่ออร่อย
ใช่ อร่อย
โอ้สูตรเขาพิถีพิถันกว่าสูตรของเดี้ยนทำมาตลอดชีวิตเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้อยากเห็นค่ะเชิญค่ะ
อ่ะอาจารย์
แล้ว
จะพูดมากเปิดแก๊สดิ
เปิดแล้วเอาโอเค
อ่ะเสร็จแล้ว นี่
เปิด
คือใส่กะทิไปเลยอาจารย์ไม่ต้องใส่เยอะนี่คือกะทิสดอาจารย์
กะทิสดโอเคค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องให้เดือดหรอกยังไงมันก็เดือดอยู่แล้วจริงไหม
แล้วมาบอกอะไรฉันละสูตรของตัวเอง
จานเราก็ใส่หอยลงไปจานกลัวอะไรอะ
กลัวน้ำหอยกระเด็น
ไปสาบานกับใครไว้หรือเปล่า
บ้านมันเป็นสีส้มๆฉันกลัวกระเด็นใส่เสื้อผ้า
นี่
อันนี้เป็นหอยดองเค็มใช่ไหม
ลองเค็มครับจาน
หรอแล้วทั้งหมดตรงนี้นี่โอ้โหนี่หลายบาทนะเนี่ย มันหาซื้อยากแล้วนะหอยดองอ่ะ
จานไม่ยาก
เราไปซื้อที่ไหนอ่ะ
เพชรบุรียังเยอะแยะแถวแม่กลองก็เยอะแยะจาน
แล้วมันจะแบบหอยตัวเมียนะมันยากนะ
เราก็จะไปถามเขา ไม่ต้องรอให้เดือดกันทุกคนใส่ไปเลยเพราะไงเดี๋ยวก็คนรวบเข้ารวมกัน
อ๋อ
จานเล็กแก๊สหน่อยดิ
นี่แรงสุดแล้ว
วันนี้จะถ่ายกันเสร็จไหมจานเนี่ย
นี่แรงสุดแล้วจริงนี่ไงเราเอามืออิงดูสิว่าแรงไหมเนี่ย
โอ้แรงอยู่จาน
โอเคค่ะ
ใส่เครื่องปรุงไปเลยจานไม่ต้องมาสนใจ
อุ้ย ผมปรุงรสใส่เยอะอย่างนี้เลยเหรอ
จานก็ดูหัวผมดิมันเป็นตัวอย่างเป็นไง
ถามจริงๆนี่แค่นี้เองเหรอตะไคร้กับหอยแล้วก็ผงปรุงรส
ยางจานเดี๋ยวให้มาเดือดนิดหนึ่งก่อน
โอเคเพราะปกติบางคนไม่ทานนะถ้าหอยดองดิบอ่ะนะเขาจะกลัว
เขากลัวจานใส่หอมเลย
หอมจากศรีสะเกษ
อาจารย์
ค่ะ
ทุบไข่เลย
ทุบไข่
ทุบก็ต้องทุบแบบนี้นะอาจารย์
โอ้ย
เอ้าทำไม ทำไม
จริงเหรอ
จริง
แล้วใส่ยังไงใส่แล้วทำอะไรต่อต้องคนหรือเปล่า
และอาจารย์ไม่ใช่คนเหรอ
ไม่ใช่นี่คนไหม
อ๋อ
อ่ะ
ต้องใส่ไข่เพื่อให้เนื้อ มันเข้มข้นอาจารย์
แน่ ทำไข่ตุ๋นไข่เจียวหรืออะไรมันดูใส่ไข่ทั้งนั้นไม่มีอะไรเลยตกลงนี่กินแต่ไข่5 ใบเลยเหรอ
เอาสีใบก็ได้
ก็ตกลงใส่กี่ใบ
แล้วแต่อารมณ์ คือผมบอกกันว่าการทำแบบนี้มันแล้วแต่อารมณ์อาจารย์
อ่ะแล้วอารมณ์ได้ยังเนี่ยแค่เนี้ย
ได้แล้ว
เกิดมาไม่เคยเห็นเลยตำรับอะไรเนี่ย
คนไปเรื่อยอาจารย์คนดิคนไปดิ อาจารย์คนดีๆดิ อะไรของอาจารย์เนี่ย
เดี๋ยวตบด้วยตะหลิวเลย ใส่กะทิเยอะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่อาจารย์นี่
แน่ใจเหรอว่าเนี่ยมันใช้ได้มันเป็นเมนูนี้จริงๆเหรอใช่นะ
กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายมือของผมอะ
กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายตกลง แตกหมดเลยเหรอ
ไม่อาจารย์อร่อยจริง
อร่อยจริงเหรอ
อร่อยจริงไม่ได้พูดเล่นเดี๋ยว
รอค่ะรอค่ะ
รอให้เดือดร้อยเดือด
รอให้เดือดก่อนรอให้เดือดก่อนใบมะกรูดกับพริกขี้หนูใส่หลังสุด
ใส่ล้างสุดอาจารย์
ก็ทำไมใบมะกรูดใส่ก่อนไม่ได้อ่ะ
ใส่ก่อนแล้วมันความหอมมันจะหายไปอ่ะ
อ๋อ
พอเจอความร้อนอาจารย์เยอะ
กลิ่นมันจะออกถ้าใส่ปุ๊บยกเลย
มันจะหอม
อ๋อแต่เฮ้ยเป็นคนทำกับข้าวเก่งนะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยฉันนึกว่าเป็นแต่ชุดที่ทุบสารบ้าบ้าบอๆไปตามเรื่องหลอกชาวบ้านเขาตรงโน้นมีผีตรงนี้มีผี
อาจารย์ ไม่มีทนายไหมผมฟ้องหมิ่นประมาทเลยนะหาว่าผมหลอกตรงไหน
ฉันพูดเล่นนะล้อเละ
เขายินดีให้แล้วผมไม่ยอม
อ๋อยินดีให้ดอก
เอาเหรอ
อุ๊ย กรุณาเก็บคลิปนี้ไปนะคะเป็นหลักฐานค่ะ เอาแหละอุ๊ย ไข่ต้องใส่ไหมไม่ต้องแล้วใช่ไหม
จาน ไม่ต้องใส่แล้วครับ
โอ้ย
เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานทุกคนนะได้ชิมเลย มื้อเนี่ยคุณซื้อข้าวออกมาเนี่ยผมเชื่อไม่เป็นอร่อยถึงเมนูนี้ไม่ได้หรอก
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี่ไม่แน่ใจนะคะ โอ้แต่กลิ่นมันก็หอมนะ อ๋อ จะว่าไป
เดี๋ยวอาจารย์ใส่ใบมะกรูดอ่ะ
คือทุกอย่าง
อาจารย์ต้องหยิบมือซ้ายใส่ด้วยมือขวานะ หยิบถ้วยอ่ะมือซ้ายใส่มือขวา
แล้วใส่มือขวา
ถูก เพราะถ้าหยิบมือเดียวแล้วใส่มือเดียวมันก็จะหลุดไง
ไม่หลุดจะต้องกระจับถ้วยไปสิจะบ้าแล้วเหรอคือกลิ่นของหลนหอยดองเนี่ยหอมค่ะคุณผู้ชมคะแต่มีอย่างเดียวเท่านั้นเองคือเหม็นเขียวค่ะ
ไม่เขียวคายอาจารย์
ป้าฉันไม่ได้ว่าใครเลยทำไมร้อนตัวอย่างนั้นนะทำไมต้องคิดว่าฉันจะว่าเธอหัวล้านเหม็นเขียวฉันไม่ได้ว่า
อาจารย์ไม่ได้ว่าเลย
ยังไม่ได้ว่าเลยอ่ะ
โอ้ต้องขอโทษทุกคนอาจารย์เขาไม่ได้ว่าผมเลย
เนี่ยคุณผู้ชมก็เห็นนะคะนี่ไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
เอ๊ะหรือว่าหูผมแว่ว
เอาใส่ได้แล้วล่ะ
อาจารย์ใส่อาจารย์ใส่
มือซ้าย
มือซ้ายหยิบด้วยมือขวา
หยิบด้วยมือขวา
อาจารย์ใครว่าหลอกยากหลอกง่ายครับ
อ้าวพูดแบบนี้
ใส่เลยอาจารย์เทไปเลย อ้าวคนปิดไฟ
ให้มันสุกก่อน
สุกแล้วอาจารย์
ปิดคุณผู้ชมคะ พูดไม่ได้นะ มันน่ากินขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันที่โต๊ะค่ะ นับเป็นเกียรติอย่างสูงเราได้ทานข้าวร่วมกัน <laughs> ตื่นเต้นคุณผู้ชม
ไม่ทำไมตื่นเต้นทำไมหน้าตาเหมือนอาจารย์ขยะแขยงผมไงไม่รู้อะ
ถ้าอุตส่าห์เก็บความรู้สึกแล้วก็ยังสัมผัสได้เหรออุ้ย มีกลิ่นอีกแล้วว่า
กินอะไรอาจารย์
กลิ่นหอมมันนี
เอ้าไม่ได้กินเหม็นเขียวแล้ว
้ ไม่ใช่แหมบอกไป <laughs> อธิบายหน่อยสิเราจะได้รู้ทานยังไงคะ
นี่คือ วิธีการทานอาจารย์เอามือจับช้อนก่อน
จับช้อน
แล้วก็ตั
ตัก
กเลยอาจารย์แล้วก็ใส่จานไว้
ใส่จานไว้
ใส่จานไปหยิบแตงมานิดหนึ่งจาน
อ่ะ ไปหยิบแตงมาชิ้นหนึ่ง
เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินตักข้าวมาใส่นิดหนึ่งจานเอาใส่ข้าวมานิดหนึ่งดิ
เอาใส่ข้าวนิดหนึ่ง
ใช่ใช่อาจารย์
อ๋ออ่ะ
แล้วก็อ้าปากแล้วก็เอาช้อนใส่ไปในปากกินเลยอาจารย์ อย่าเพิ่งเคี้ยวอาจารย์อย่าเพิ่งเคี้ยวมองกล้องก่อนเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวภาพไม่สวย เอาเคี้ยวได้จ้ะ
โอ๊ยปวดท้องใครช่วยด้วยปวดท้อง
เฮ้ยเรียกรถโรงพยาบาลเลยเรียกรถโรงพยาบาลทุกคนผมว่าอาจารย์นี่แปลกน่าดูเลย
หมอปลา
กับข้าวยังไม่เรียงเม็ดเลยอร่อยจะมาอาจารย์ต้องหยิบมา
เนี่ย ไม่อร่อยคุณผู้ชมคะนี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์ที่เราตกใจกินด้วยกันกินด้วยกันนี่
อาจารย์อร่อยไหม
อร่อยมากงง
อาจารย์ผมแนะนำว่าต้องใส่ใบมะกรูดนิดหนึ่งใบมะกรูดอ่ะมันจะกลมกล่อมอาจารย์ลองกินเปล่าอ่ะ
เคี้ยวไปด้วยเหรอใบมะกรูดอะเหรอ
ใช่ใบมะกรูดอร่อยมากอาจารย์จริงเรื่องจริง
เคี้ยวใบมะกรูดกินด้วยเหรอ
เมื่อกี้อาจารย์เมื่อกี้นะทีมงานอาจารย์ไปแอบชิมเขาบอกว่าทำไมอาจารย์เขาไม่ทำอร่อยเหมือนหมอปลาทำเลยอ่ะอาจารย์ไล่ออกไปเลย
ช่างเดี๋ยวฉันจะไปไล่ออกเองโอเคโอเคเอาไปเลี้ยงไว้ที่บ้านนะ
ไม่เอาไม่เอาเพราะมันปากดีคนนี้มองดูมันปากดี
เอาเหรอ
มันเลี้ยง ไม่เชื่อง
อ๋อ ดีนะโอเคเดี๋ยวบอกฉันนะคนไหนนะ
ได้ อาจารย์อร่อยไหม ไม่น่าเชื่อนะอาจารย์
ไม่น่าเชื่อ มาตั้งเคี้ยวใบมะกรูดด้วยอร่อยจริงเราไม่พูดไม่คุยกันดีกว่าเรานั่งกินกันต่อให้จบรายการเลยนะ
ได้ได้อาจารย์
อ้าวเมนูอะไรหอยนะ
หลนหอยดอง
ไม่มีมารยาทของเต็มปาก
จ้ะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าหลนปูหลนเต้าเจี้ยวหลนกะปินะ
ใช่ ใช่ไม่เคยเจอนะหลนหอยดองเนี่ยตายแล้วเมนูหลนหอยดองวันนี้คุณผู้ชมคะต้องเอาไปทำรับประทานแล้วแหละ
แต่สูตรก็คือต้องนอนฝัน3 คืนนะอาจารย์ มันคือสูตรผีบอก
อ๋อต้องฝันก่อนถึงทำได้เหรอ
ใช่ใช่
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบทำนะคะต้องฝันก่อนแล้วไงอีกอ่ะ
ต้องฝัน3 คืนติด
โอ้โหฝันเรื่องอะไรอ่ะ
ฝันเรื่องหอยดองเนี่ย
ฝันเรื่องหอยดอง3 คืนก่อนนะคะ
ถึงจะทำได้แล้วทำไมอาจารย์ไม่กินพริกอ่ะ
มันเผ็ด
อ้าวแล้วเมื่อกี้อาจารย์ก็พูดเองอ่ะพริกก็เผ็ดอยู่แล้วว่ะ
ก็ใช่ไงแต่ฉัน
แล้วอาจารย์จะตักทำไม เมื่ออาจารย์จะไม่กินอาจารย์ก็เขี่ยดิคนอื่นก็กินได้
อ่ะกินไปคุยไปดีกว่าถามไปด้วยนะทำไมเธอชอบช่วยคนนะว่างมากนักเลยหรือว่ารวย
เขาไม่มีที่ไปแล้วเขาคิดว่าเราช่วยเขาได้
อืม อืม
เราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้อาจารย์ เขามีความสุขอาจารย์
ตอนนี้ช่วยไว้กี่ชีวิตนะที่บ้านตัวเอง
200ได้
อุ้ย ถ้าบ้านกว้างใหญ่โตกี่สิบไร่อ่ะ
5 ไร่
200
5 ไร่
5 ไร่คนเต็มไปหมดเลยจะปลูกเป็นหลังคาเลยเหรอ
ใช่ครับ
คนละห้องไหม
ไม่รวมผู้หญิงข้างล่างผู้ชายข้างบน แต่ละคนไหนที่ว่าเดินไม่ไหวเราก็จะมีต่างหากไว้บางคนมาตั้งแต่เดินได้จนเดินไม่ได้ปัจจุบันก็มี
เราจะนั่งรับผิดชอบชีวิตเขาได้ยังไงตั้ง200อ่ะ
มันสนุกจารย์ผมทำแล้วผมมีความสุขอาจารย์แฟนผมก็มีความสุขผมก็มีความสุข
แต่ค่าใช้จ่ายมันเยอะมากนะ
อาจารย์มันไม่เยอะมากมายเหมือนที่เขาพูดกันหรอก
เหรอ
เข้าใจไหมเพราะเราไม่ได้บิณฑบาตเราก็ไม่เหนื่อยที่เขาเหนื่อยเพราะเขาต้องไปบิณฑบาต เอามองหน้าผมทำไมอ่ะ
แล้วเขาก็ทำคอนเทนต์ด้วย
ไม่อาจารย์ว่าใครเนี่ย
เว้ย
อาจารย์ว่าผมเหรอ
เปล่าฉันลำพึงอะไรไปเนี่ยฉันไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
โอ้ โห
เขาคิดไหมว่าวันหนึ่งเราก็ต้องหยุดเพราะเราเองก็แก่เฒ่า
ใช่ครับอาจารย์แต่ว่าเข้ามาแล้วอ่ะแล้วก็มากันทุกวันนะคนที่หายแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม
ส่วนคนที่อยู่ยาวก็คือคนที่โดนทอดทิ้งลูกหลานไม่เอาหรือไม่มีญาติพี่น้อง
อืม
มาตั้งแต่เดินได้จนเดินไม่ได้แล้วก็ต้องเสียชีวิตที่มันมีข่าวว่าบ้านหมอปลามีคนเสียชีวิตใช่ครับผมไม่เคยปฏิเสธ
อุ้ยเราเอามาเลี้ยงแล้วก็ทำเขาตายเหรอ
แก่ตายล่าสุดอายุ 101 ปีตาย
อืม โอ้
เนี่ยมันเป็นแบบนี้ทีนี้ไอ้คนที่มันไม่พอใจเราไง
อืม
มึงทำให้เขาตายขอโทษอายุ101 ปี มันสมควรตายไหม
อ๋อเหรอแต่ฉันได้ข่าวว่าหมอปลาต้องขายทรัพย์สินขายที่ดิน
ใช่ครับ ไม่อาจารย์ผมมองแบบนี้
เอาเงินมาใช้ช่วยคนอื่นมัน
ส่วนหนึ่งอาจารย์เอาไว้ถ้าผ้าผมเสียชีวิตแล้วเมียผมเสียชีวิตแล้วอะและทรัพย์สินมันไม่เกิดประโยชน์อะ
เออ
แต่ตอนที่เราตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่เราใช้ตรงนั้นให้เกิดประโยชน์ดีกว่าไหมอาจารย์มันดีกว่าเก็บสะสมไว้ใช่ไหมอาจารย์สะสมไว้เราตายไปเราก็ไม่ได้อะไรตามไปเนี่ย
อืม หมอปลาก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานสิบางคนเขาก็สร้าง
ตอนนี้ก็มี แค่ลูกคนเดียวก็คือน้องที่รับมาอุปการะ
อืม ใช่ใช่น้องคนนั้นน่ะเพราะวันหนึ่งเขาก็ต้องมีตังค์นะวันหนึ่งเราไม่อยู่
แต่อนาคต ไม่เข้าใจผมก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งแล้ว
อืมอืม
แล้วก็คิดว่าอนาคตเราต้องหาใครที่มาดูแลเขาให้ได้อาจารย์
อืมค่ะในน้องกอย่าใช่ไหม
เราจะเปลี่ยนเป็นกันเก้าแล้ว
ชื่ออะไรนะ
กันเก้า
การเกล้า
กัน
จันเกล้า
กันกอไก่
กันเกล้าน้องกันเกล้าตอนนี้อาการเป็นยังไงไหนอัปเดตหน่อยสิ
ครับ ก็ดีขึ้นตามลำดับอาจารย์
อืม
เขาแข็งแรงมาก
ต้องผ่าตัดอะไรอีกไหมอ่ะ
ผ่าตัดขาเพื่อเดินได้
อืม อนาคตเคยคิดไหมว่าจะเลี้ยงให้เขาแล้วเขาจะอยู่ยังไง เรียนหนังสือยังไงอะไร
ผมเอาแค่ว่าวันนี้มันต้องทำให้เขารอดไปก่อน ผมคาดหวังไว้เยอะเพราะตอนนี้เขาต้องกินอาหารทางสายเจาะคอหมอบอกว่า 4-5 ขวบถึงจะทำโพรงจมูกแล้วปิดคอแล้วก็ให้เขาหายใจทางจมูกได้แล้วก็ฝึกให้เขาเคี้ยวผมไม่คาดหวังถึงว่า เขายังไงแค่ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดครับอาจารย์
หมอปลาเราคิดอันนี้เราพูดเองนะคุณผู้ชมคะเดียนมีความรู้สึกเป็นส่วนตัวนะคะ พ่อแม่ก็ไม่ใช่ทำไมเธอถึงต้องรักและเมตตาเด็กคนนี้มากมากฉะนั้นสายตาพี่ฟ้าภรรยาคุณอะเวลาอุ้มเวลาหอมเวลาน้ำตาซึมอะไรเงี้ยฉันมีความรู้สึกว่าคนบางคนเขาเป็นแม่แท้ๆเป็นพ่อแท้ๆก็ยังไม่ใส่ใจในความรู้สึกที่มีต่อลูกเท่าเธอเลยอันนี้พูดจากใจจริงอ่ะ
มันรักเราแล้วอ่ะ มันรักเราแล้วอ่ะเวลาเราได้กอดเขาเราได้หอมแก้มเขา
อืม
เวลาที่เขาร้องไห้แล้วเราไปอุ้มแล้วเขาหยุดร้องไห้
ค่ะ
มันคือความภูมิใจจ้ะ
อืม
มันคือความภูมิใจที่เรามอบความรักให้กับเขา
อืม
เวลาผมเรียกเขา ลูกสาวลูกสาวบางทีเขาร้องไห้เหมือนให้พ่ออุ้ม
อืมใช่
คนจะเรียกเขาลูกสาวตลอด
ฉันคิดว่าเขาคงเข้าใจว่าเธอเป็นพ่อเป็นแม่ไปแล้ว
ผมก็อยากให้เขาเข้าใจแบบนี้ตลอด
เขาต้องเข้าใจเป็นแบบนี้ตลอดชีวิตแล้วล่ะเพราะเขาคงไม่เข้าใจเป็นอย่างอื่น
ครับ
หมอปลาก่อนเธอจะมาเป็นหมอปลาที่โด่งดังก่อนเธอจะไปได้ไล่ทุบศาลปราบผีเธอทำอะไรมาก่อนนะหมอปลา
ก็อาชีพเกษตรกรเนี่ยอาจารย์
จริงเหรอเธอโอ้ยเธอขุดดินฟันหญ้าเป็นเหรอ
ผม ก็ดู สภาพหนังหน้าหนังผมดิอาจารย์ด้านหมดแล้วดำผมเป็นคนที่ไม่ใช้เครื่องสำอาง
ใช้ก็ไม่มีประโยชน์เลยอย่าใช้เลย
ผมก็คิดว่าแบบนั้นอาจารย์
โอเคทำนาทำสวนมาก่อน
ก็แล้วก็พอเรียนจบปริญญาตรีก็ป่วยหาโรคไม่เจอเนี่ยหัวผมยุบเนี่ยอาจารย์เนี่ย
ถูกตีหัวแล้ว
ไม่มันยุบไปเองตอนนั้นคือกำลังศึกษาปีจะจบแล้วปีสุดท้ายแล้วอาจารย์อยู่ดีมันปวดหัวมากพอปวดหัวมากปั๊บผมก็เอามือไปจับ ผมค่อยๆร่วงออกมาเลยก็เลยรู้ว่าเฮ้ยทำไมหัวเรายุบเนี่ยอาจารย์เนี่ยมันเหมือนร่องไปหาหมอหมอเขาถามว่าเอ้า
อ๋อ
คุณไปผ่าตัดมาเหรอบอกเปล่า
แล้วสาเหตุเกิดจากอะไรที่ผมร่วงแล้วปวดศีรษะ
หาโรคไม่เจออาจารย์ตอนนี้อาการปวดหัวก็ยังมีเวลาเราไปเจอพิธีกรปากจัดอะ เราต้องกินยามาก่อน
อ้าวฉันเห็นเวลาไปเจอผีอาเจียนอย่างเดียว
ไม่
อันนั้นคือทำคอนเทนต์ใช่ไหม
อันนั้นมันอ้วกจริงๆอาจารย์มันเจอผีจริงไม่พูดถึงนี้นี่ก่อนดิเรื่องปวดหัวไง ทุกครั้งเวลาผมมาเจอพิธีกรปากจัดแบบกระแนะกระแหนแขกเนี่ย รู้แล้ววันนี้ต้องปวดหัวก็ต้องกินยาแก้ปวดหัวมาถามว่าเลิกไหมถ้าข่าวว่าเขาเชิญมาบ่อยๆก็คงจะปวดเป็นโรคประจำเลยอาจารย์
อืม อ๋อเหรอ
ครับ
ไม่เชิญแล้วแหละเชิญครั้งเดียว
ครับ
ไม่เชิญอีกเลย สงสารพี่ฟ้าจะเลยพูดแล้วจะร้องไห้
อาจารย์เป็นเขาอ่ะหรืออาจารย์หึง
เปล่า
อาจารย์ เฮ้ยผมว่าอาจารย์นี่น่าจะหึง
ไม่คือฉันมีความรู้สึกว่าอ่ะถามจริงๆเธอคิดว่าพี่ฟ้ารักหมอปลาตรงไหน
ครับ รักที่เป็นผมมากกว่า
อืมธรรมชาติ
ใช่ผมไม่เฟก
เป็นตัวของตัวเอง
ผมเจออาจารย์กี่ครั้งผมก็เหมือนเดิมอาจารย์
ใช่แต่งตัวก็อย่างเงี้ยเหมือนเดิมกางเกงเก่าๆเน่าๆเสื้อสีขาวมีตัวเดียว ซักก็ไม่ซักอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามหมอปลาความสุขในชีวิตของคนชื่อหมอปลาคืออะไร
เห็นคนที่ก็มาหาผมแล้วก็กลับไปมีรอยยิ้ม นี่คือความสุขของผมความสุขของผมไม่ใช่ไปเที่ยวต่างประเทศไปกินอาหารหรู ไม่ใช่ ความสุขของผมอยู่กับธรรมชาติอยู่กับ ท้องไร่ท้องนาแค่นี้แล้วก็อยู่กับคนที่เขามีความทุกข์และพอเขามาอยู่กับเราปั๊บเขามีความสุขนั่นคือสุขของผมจ้ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีทั้งประเทศค่ะ เป็นธรรมเนียมของรายการยิ่งสุขสโมสรใครมาเยือนในครัวของเราทำเมนูอะไรเขียนชื่อ หลนหอยดอง อร่อยมากหมอปลามือปราบสัมภเวสีจานนี้เราจะเก็บไว้ในครัวพอเราหยิบจานนี้มาทีไรเราเห็นเมนูนี้เห็นลายเซ็นเราจะคิดถึงหมอปลา
โอ้ยอาจารย์ผมอยากจะร้องไห้
ซาบซึ้งใช่ไหม
ไม่อาจารย์จุดธูปดอกหนึ่งผมก็มาแล้วไม่ต้องคิดถึง
ไม่ต้องเซ็นเอาธูปมาจุดละกัน
ใช่
ไม่เอาเซ็นเถอะอันนั้นมันน่ากลัว เมนูหล่นหอยดอง
หล่นให้ดอง
อร่อยจัด
อาจารย์ต้องพูดภาษาเพชรหล่นให้ดอง
หล่นหอยดอง
หล่น
หลอน
หอย
หอย
ดอง
ดอง
หล่นให้ดองเผื่อยาวนะ
หล่นหอยดอง <laughs> ค่ะขอต้อนรับหมอปลาเป็นสมาชิกยิ่งสุขสโมสรนะคะวันนี้มีฟรุตเค้กฟุตตามิน่าต้นตำรับมอบให้กับหมอปลาด้วย
อันนี้คือ
ขนม
กินน้อย
อร่อยมาก
เป็นยาระบาย กินมากเป็นยาถ่ายครับ
อร่อยมากค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราย้อนหลังแบบ uncut ได้ที่โซเชียลมีเดียยิ่งศักดิ์ฟู้ดทุกแอปพลิเคชันแต่ถ้าเป็น YouTube เราก็ใช้คำว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครคุณผู้ชมต้องติดตามนะอย่าลืมทุกวันศุกร์เที่ยง 40 นาทีทางช่อง 7 HD วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์และหมอปลาลาคุณผู้ชมนะคะวันนี้เรามาเจอกันไม่ได้ทุบอะไรเลยนะคะเห็นไหมคะไม่ได้ทำลายสารไม่มีอะไรเลยมีแต่ความสุขและความอร่อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์หนูพัมกินนะคะพัมกินพัมกิน
ไม่ใช่อันนี้นาตาลีเกโบวา
อุ้ยเดือดแล้วแม่
เดือดแล้วใส่เลยเดือดแล้วค่อยๆใส่ไปถ้าหากตักขนาดนี้ใส่ทั้งชามได้เลย
เดือดเลย
แม่ได้ข่าวว่าหนูมีแฟน
แฟนหนูเป็นทหาร
เด็กกว่าหนูเยอะเลยสิเป็น 10 ปี
ไม่เยอะหนูก็28 29
ขอโทษค่ะเดี๋ยวนึกว่า40กว่า